ขาก่อนเนาะ นี่มึงพี่น้อง
โอ้ตับก็มีเว้ย้
โอ ย
ตับเหียแล้ว
นี่เอา
แหม โอ้
อ่ะเจ้าขาหนึ่งนี่
โอ้
สีกินเป็นหนังจีนพี่น้องเอ้ย โอ้นี่มาแหมๆเลยพี่น้อง
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ปีบด้วยครับอย่างที่เฮ็ดในเมืองในต้นคลิปมันแหละโอ้ย
โอ้โหโตโตโต
หอมครับ
เป็นตาหอมนะ
มา ข้างหลัง ไก่ตีตัวนั้นแหละ
อืม
หนังมายังหอม สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้พอกับผมอีแอบแสบนะครับได้ไก่ตอกมานะพี่น้อง นี่ครับไก่ตอกนะครับ ได้ไก่ตอกมาว่าสิมาอบปีบนะครับให้พี่น้องมึงนะครับนี่ครับ สิมาอบปีบนะครับ ไก่ตอก เดี๋ยวตามไปมึงกันเลยครับ ครับนี่ก็ ครับถอนขนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับถอนขนออกมาเรียบร้อยก็มาสู่ขั้นตอนของ ตำเครื่องมักนะครับ ผมก็สิมักใส่ รากผักชีครับมารากผักชี ตะไคร้นะครับ อันนี้ผมติดตำนะพี่น้อง นี่ครับ ก็สิใส่ตะไคร้ ตำตะไคร้หั่นใส่ตะกะตำนะครับ ตำเป็นเครื่องมัก ตำเป็นเครื่องมักนะครับใส่ กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียม ตามด้วย ใบมะกรูดครับ ผมก็สิซอยใบมะกรูดใส่ตำเป็นเครื่องไปนำนะพี่น้อง นี่ครับ ใบมะกรูดนำนะครับ ก็สิโขลกเข้ากันตำเข้ากันนะครับ ครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับ ผม ใส่เกลือนิดนึงครับ แล้วก็ตำอันนี้เป็นเครื่องหมักนะครับ เอานะครับก็สู่ขั้นตอนของการหมักนะพี่น้อง นี่ครับโขลกเสร็จละมาหมักนะครับ สู่ขั้นตอนของการหมักเผื่อจะไปอบปีบนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสูตรเอียบแสบนะครับ ผมก็สิ เครื่องที่ตำให้เมืองแล้วก็สินี่ครับ จะเป็นซอสหอยนางรมนะพี่น้อง ผมสิใส่แค่ซอสหอยนางรมหมักนะครับ พี่น้องพอเครื่องก็ปรุงไปแล้ว ที่เครื่องหมักเนี่ยใส่เกลือไปแล้วนะครับ ก็สิผมก็สิย้อชูรสนิดนึงนะครับ แต่ว่าซอสหอยนางรมเนี่ยก็ถือว่า มีรสชาติของอันนี้อยู่แล้วพี่น้องนี่ครับแล้วก็หมัก ทาตัวมันนะครับ พี่น้อง นี่แล้วก็ยัดเข้าไปใน พอทาตัวเสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไปในนี่นะพี่น้องแต่ว่านี่ทามันทั่วตัวกัน พี่น้อง สูตรนี้แซ่บเลยพี่น้อง ลองเห็ดเมืองนะครับบ่ต้องใส่หยังหลายแค่นี้ละ ซอสหอยนี่ก็แซ่บแล้วนะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็ยัด เข้านี้มันพี่น้อง นี่ครับนี่ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาไป อบปีบได้เลยพี่น้องพอมักแล้วเราก็เอาใส่ขวดเนาะพี่น้องเนาะ มาท่ามกลางฝนตกเลยพี่น้องเนี่ย ได้ยินเสียงฝนบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เอายัดขวดลงจังซี่เลยพี่น้องนี่ครับผม นี่ยัดลงขวดจังซี่เลยครับ นี่คือขั้นตอนของการเอาขึ้นสู่เตานะครับเดี๋ยว อบปีบนะพี่น้อง นี่ครับ ไก่ตั้งลงไปเลย โอ้มาอบปีบท่ามกลางฝนตกพี่น้อง ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้องมาเปิดเมืองกันว่ามันสุกหรือยัง มาเมืองพี่น้องเด้อว่ามันสิสุกหรือมันสิไหม้นะครับพี่น้องนี่เมืองพี่น้องเมือง นี่ครับผมเปิดไปรอบแรกแล้วครับแล้วผมก็เปลี่ยน ไอ้ตัววางฐานมันนะพี่น้องโอ้ยสุกอย่างงาม เปลี่ยนแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะพี่น้องอันนี้ครบชั่วโมงแล้วพี่น้อง โอ้ยงามครับพี่น้อง มาตามไปกินเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับมากับพี่ใหญ่คือเก่าครับ มากับบรรยากาศทุ่งนา
มาอยู่ตรงหน้าพี่น้องเอ้ยมาอยู่ตรงหน้า
ไอ้ที่บอกว่าไถนาหุดแล้วเนี่ยไอ้ที่เขียวๆข้างหลังมีงานหนึ่งที่ปลูกหญ้าเนาะ อันนี้บ่ได้ไถพี่น้องปลูกหญ้าไว้ให้งัว
ตัวนี้
มาบรรยากาศลมวอยๆอยู่เนาะทุ่งนา
ลมเนี่ย
ได้ไหมยังมา
ฝนตก โอ้มันนี่ได้ อบ
อบไก่
ไก่ตอกพี่น้อง
เป็นไก่ตอกนะครับ
ไก่ตอก
อบปีบพี่น้อง
อบปีบเอ้ย
อบปีบยังให้พี่น้องเห็น
เป็นแต่แสบ
คลิปไอ้ต้นคลิปนะครับที่วิธีทำให้พี่น้องเมืองต้นคลิปนะครับ เป็นไก่ตอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่มัน
ไก่ตอกพี่น้อง
อบมาแบบใหม่ๆห่อนๆเลย มากินครับ
มากินกับ
แจ่ว
แจ่วบักพริกสดพี่น้อง
ส้มๆครับ นี่สูตรเก่าสูตรเยียบแซ่บพริกสดนะครับส้มๆนัวๆเลย
นี่บักพริกสด นี่ น้ำซุปก็มีพี่น้อง
นี่ครับน้ำซุปคนละถ้วยครับแจ่วกับคนละถ้วย
นี่น้ำซุป
มากินกับข้าวเหนียวเนาะ
กินกับข้าวเหนียวผักกับบักทั่ว
นี่ <laughs> มีบักทั่วบักทั่วพูน้ำเนาะ
เขีย บักทั่วผู้น้ำ
บักเขือบักทั่วพู
เขีย ทั่ว
แล้วก็ต้นหอมผักชีอยู่นี่พี่น้อง แต่ก่อนที่แสบก็ไก่ข้าวบ่
แก่ข้าวนะจังหน่อย <laughs> แก่ข้าวนะ
แก่ข้าวเพื่อกินข้าวแสบได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อเจริญอาหารครับ บ้านเฮาเนาะครับก่อนที่กินข้าวก็แก่เพื่อกินข้าวแซ่บๆนะ
บ่ทันได้แก่แต่มื้อเช้า มื้อคืนติดลมพี่น้องเอ้ย
<laughs> อยู่บ้านมีงานพี่น้องแห่กันหลอนมวนตึบเลย
มื้อนี้ก็แห่กันหลงอยู่เด้อ
<laughs> เอาเลยเลยเจ้า
มากับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อน
ข้าวเหนียวติ๊บเดิมติ๊บใหญ่
โอ้
ขออนุญาตด้วยครับ
รอมึง ข้าวเหนียวมันฮ้อน
สดน้ำมึงก่อนนี่แหละ
จับมึงกันนะ จำน้ำพริกพี่น้อง
โอ้ลืมที่จูไปเนี่ย ครับครับถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเอียบแสบด้วยพี่น้องเด้อ นะ เอาตัวใดก่อนเจ้า
คนละขาคนละขา
เอาขาก่อนเนาะ นี่มึงพี่น้อง
กูว่าตับก็มีเว้ย้
โอ ย
ตับเหียเลย
นี่เอา
แหม โอ้
อ่ะเจ้าขาหนึ่งนี่
โอ้
ฉีกกินปะนังจีนพี่น้องเอ้ย โอ้เนี่ยมาแหมๆเลยพี่น้อง
เป็นแต่แสบพี่น้องเอ้ย
โอ้ปีบด้วยครับอย่างที่เฮ็ดในเมืองในต้นคลิปมันแหละโอ้ย
โอ้โหโตโตโต
หอมครับ
เป็นตาหอมนะ
มา ข้างหลัง ไก่ตีตัวนั่นแหละหนังมายังหอม
กับข้าวเหนียวพี่น้อง
โอ้ยหอมแซ่บจ้ะ
ไก่ตอก
ครั้งแรกได้พี่น้องที่ผมได้
แซ่บ
ไก่ตอกบ่เคยกินเนี่ย
มันบ่ค่อยมีเขาเลี้ยง เดี๋ยวนี้มีอยู่บ้าน
อยู่บ้านเพิ่นเลี้ยงไว้นะพี่น้อง จับไปกันเถอะเนาะ ครั้งแรกของผมเลยเนี่ย
มัน
มันแต่มันแสบเนาะ
หอม
น้ำซุปนี่เป็นน้ำที่มันหย่อยจากตัวมันลงมาเลยพี่น้อง ผมเอา
ตัวน้ำพริกมัน
น้ำห้องไว้ข้างล่างน้ำอยู่อันหนึ่ง ห้องไว้หน่อยนึงเลยละมันจะหยอดจากขวดลงมาหาน้ำข้างล่างพี่น้อง เอา
กับข้าวเหนียวบัด
โอ้มันเนาะ
มันหอม
ลง
แบบ จะต้มแซ่บเนาะไก่นั่น
ผมว่าแซ่บกว่าไก่บ้านเนี่ย
ต้มสมใส่ใบมะขาม
หอมดีเนาะ
โอ้
แต่ไม่สิแห้งไปเนาะ อบนานอยู่พี่น้องอบแห้งอยู่
คันอบดิน หอม ตัวนี้มันอบถ่าน ต้องอบใส่ดินอบดินเนี่ยแซ่บ
นี่อบปีบถ่าน
เออ ซุปกระแซ่บพี่น้องเอ้ย
หนังมันหอมเนาะ หนังหอมเลย
ดู
เรื่องจะจูพี่น้อง <coughs> ลืมหักนี่นะ
อืม
เมนูปากมัน
อืม
อบแห้งไปอยู่
เนี่ย
ตับมันหายไปไหน ใส่เดียว
อันนี้สิตับมัน
หั่นกลืนมันจ้ะ
ไตมัน
เหมือน
มันดูตรงไหน อืม นี่ โอ้เนี่ยเนื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เนี่ย เบิ่ง เนี่ยมัน
เนี่ยแกเลยเนาะ
เบิ่งพี่น้องโอ้ยเนี่ยย่างขาวแซ่บ
มักเป็นไงมักแซ่บปะ มักข้าวเหนียวนี่เนาะ
ผักตัวผู้ แซ่บพี่น้อง
น้ำซุปบ่อย่างนัว อ๋อ ทีนี้นิดนึงกลับมาเอา
มาจุด
คนละครึ่งนี่ กินมัน
เนี่ยเอิกมันพี่น้อง ปีกเหรอ
เนี่ยขึ้นในไก่บ้านนี่เนาะ
เนี่ยคือเนี่ยไก่บ้าน
แดดมากเลยเป็น หอมเหมือนกัน มันหอมเลยป่ะ กระดูกมันยำง่ายบ่
กระดูกอ่อนเนี่ย กระดูกซอดี
เขาเรียกว่าแขวดีอยู่ ก็แขวดีอยู่แล้วเนาะยำได้ปวดๆปะเนี่ย
กระดูกมัน
ทำกระดูกอึ่งบ่ยำง่ายๆ
ยำง่ายกระดูกมันพี่น้อง ครับ
มันย่องครับ
ยำง่ายจ้ะ
นี่ง่ายโพดดอก โอ้ โดนอีก คุยกับเจียวเนี่ย แดดไรพี่น้องเอ้ย หมูผับเป็นยังไงเนาะ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้องแดดไร แสงมันส่อง ร้านหน่อยห้องไห้แล้วพี่น้อง
กระดูกซอดี
อาจีแล้วนะ
ไอ้ตอกแซ่บหอมจ้ะ
แซ่บกว่าไก่บ้านบ่
กันต้มแซ่บครับ
ผมว่าแซ่บกว่าเลย เนื้อคล้ายๆไก่บ้านพี่น้องแต่ว่า มันมีหอมนำเนาะ
มันหอม
เนื้อคล้ายๆไก่บ้านเลยเนี่ย
เหนียวไหม
แต่สิอบแห้งไปอยู่เนาะ
ดู
หมดมา เดี๋ยวสองหนัง มากินข้าวเร็ว ร้านหน่อยพี่น้อง นั่นแหละให้ ผมอยากมันบ่สุกไง เดี๋ยวอบดน
ยังสิบ่สุก
อบนานเนี่ยมันก็เลย สิแข็งเนี่ยพี่น้องมันแห้ง แต่อบเอาออกตอนแรกเลยมันก็สินุ่มอยู่มั้ง นี่ถือว่ามันแข็งอยู่ ตัวเนื้อข้างในนี่สินุ่ม นะตัวนี้ก็แข็ง แต่ได้หอม แข็งอยู่ อบนานไปหน่อย ลองมึงตายมัน
ไตมัน
แข็งนะ
แซ่บ
เครื่องปรุงข้างใน หล่นใส่
แซ่บ
แห้งไปเนาะ มันใหม่
ไหม
ใหม่
ขามันเปียบ่
ก็แห้งเอาปะ
แห้ง
แห้งไปมัน
แห้งกรอบแห้ง
มันแข็ง
ขาหน่อยครับ
ครับกะ มื้อนี้มาแซ่บครับ
ไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกเนาะ
ไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกอบปี๊บพี่น้อง
อบปี๊บ
อบปี๊บที่เฮ็ดให้เมืองต้นปี๊บนะครับ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
หอมเนาะ
หอม
เนื้อคล้ายกับไก่บ้าน
เนี่ยค่ะแต่ว่า
แต่มันสิหอมกว่าเนาะ เดี๋ยวรอบหลังเอามาต้มดีกว่าเนาะ
ต้มส้ม
ต้มใบมะขามเนาะคือสิแซ่บ
ต้มเป็นโตเลย
เนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ อันนี้อาจจะมื้อนี้อาจจะกินแบบเลอะๆในเด้อพี่น้องที่ชูก็ลืมมานำ ก็คือเก่าพี่น้องก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับเอียบแสบบ่ว่าที่เมืองทางช่องทาง YouTube หรือว่าแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
คลิปนี้ขอแค่นี้ละพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ